นี่ไงแมวส้มที่เราตามหา
มันรับรู้ที่ให้มันกินได้ไหม
ถามเขาเลย จะเป็น street art นี้ครับทุกคนก็มาถ่ายรูปได้นะ สวัสดีครับทุกคนก็คลิปนี้เราก็ยังอยู่กันที่อุบลเนาะพาทุกคนไปเที่ยวกันย่านเมืองเก่าอุบลนะครับแล้วก็ไปกินร้านอาหารมุม street art ที่แบบมุมถ่ายรูปเก๋ๆมุมร้านอาหารคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยแบบชิคๆเลยเพราะว่าย่านเมืองเก่าอุบลนี่ก็คือเป็นย่านที่มีสไตล์อ่ะทุกคนก็เดี๋ยวที่แรกที่เราไปเดี๋ยวเราพาไปกินข้าวเช้าก่อนก็เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่า เราก็มาถึงกันร้านแรกนะร้านนี้ชื่อว่าร้านจินนะครับเป็นร้านข้าวมันไก่นะอยู่ในโซนของโอทาวนะ ก็ที่ร้านเขาก็จะขายเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์แล้วก็ขาหมูคากินะครับแล้วก็จะมีในส่วนของขนมจีบติ่มซำด้วยนะฮะอยู่ฝั่งตรงข้ามเราสามารถสั่งกันได้อันนี้เราก็สั่งไปสั่งเป็นไข่ต้มกับขาหมูติ่มซำนิดหน่อย เรากินแบบเบาๆก่อนเซิร์ฟๆแล้วเราดูว่าหน้าตาจะออกมาน่ากินขนาดไหนแบบบรรยากาศร้านก็จะออกจีนๆนิดนึงนะทุกคน
ใช่ใช่
ใช่ มาครับทุกคนเราได้อาหารแล้วนะเราสั่งเป็นข้าวมันหนึ่งไก่ต้มหนึ่งขาหมูหนึ่งนะครับสั่งติ่มซำไปนะเป็นจีบหมูกับจีบปูแล้วก็มีปอเปียง ไก่เขามาดุ้นใหญ่ๆเลยทุกคนนี่ ที่นี่ก็จะเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์นะครับ
ไก่เด้งมากอะ
น้ำจิ้มอร่อยมากเลย
เป็นข้าวมันไก่ที่หนูกินหนังไก่ได้แน่ หนังเด้งมาก
แต่เขาบอกว่าที่นี่ข้าวมันไก่ หนังอ่ะคือทีเด็ดเลยอะ น้ำจิ้มเขาอะมันมีสองแบบมันจะมีแบบหนึ่งที่เป็นรสเผ็ดกับน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่มาลองที่นี่ก่อนขาหมู นี่ขาหมูเปล่าๆนะฮะราดน้ำจิ้มไปแล้ว อืม คนไม่กินมันก็กินได้นะมันนุ่มละลายมากเลยอะ
มันไม่
มันไม่เลี่ยน มันไม่แหยะมูลุงอะมันไม่กินหนังหมูเออหนังขาหมูอะหนังขาไก่อะไรเงี้ยหนังไก่แต่ที่นี่ทำดีนะตัวหนังตัวอะไรทำดีหมดเลยอะ อืมอร่อย ถ้าพูดถึงอะ ขาหมูมันก็ต้องกินกับข้าวสวยถูกป่ะ มากินกับข้าวมันเนาะ
อืม เราเราเน้นอ้วนแล้วก็อ้วนขึ้นแล้วก็อ้วนขึ้น
ได้อยู่ เออ
ได้เยอะนะ
แต่ไซส์เล็กก็ไม่ไม่แพงป่ะจานละห้าสิบเก้าบาท ถูกนะ ให้เยอะอยู่นะ
นั่นดิ
อร่อยอ่ะ อยากให้เปิดแถวบ้านเลยอะ <laughs> คงได้มีกินทุกวัน เดี๋ยวนี้แถวบ้านเราหาข้าวมันไก่กินยากแล้วอะน่าสงสารถามว่ามันมีมันมันก็มีอะแต่ที่มันอร่อยอะมันน้อยอะ ปอเปี๊ยะทอดปะ
เออแค่มันดูค่ะ
อันนี้เป็นปอเปี๊ยะทอด มาอร่อย มันมีอะไรด้วยข้างในไม่รู้แต่ว่าก็อร่อยดีอ่ะ
อ๋อ
อืม ถั่วงอก อ๋อ
แต่เขาให้กรอบมากเลยนะแป้งบางด้วย
อันนี้น่าจะเป็นจิบหมูนะครับ อืมใช่ใช่
มีเค็มเจียวด้วยเนี่ย
อันนี้เป็นจีปูนะครับ กินได้ครับใช้ได้อยู่ถ้าใครมาอุบลก็ปักหมุดร้านนี้มาเลยนะข้าวมันไก่ขาหมูอร่อยมาก จริงๆก็มีหลายเมนูนะ มีทั้งบะหมี่คอหมูย่างกะเพราขาหมูนะครับข้าวไก่ทอดอะไรเงี้ย แวะมากินเป็นอาหารเช้ากลางวันเย็นได้ครับ
เขาเปิดแค่บ่ายสามเหรอนะ
อ๋อเขาเปิดแค่บ่ายสามแต่อร่อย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 จริง
เนี่ยขอกินมั่ง
ต้องมาลองครับ ทุกคนก็เรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะก็เดี๋ยวที่ต่อไปเราจะพาทุกคนไปเดินย่อยกันนะครับ ทีนี้เราเอารถมาจอดในวัดหลวง เราจะพาทุกคนไป street art ที่นี่มี street art เท่ๆนะครับ ให้เราไปถ่ายรูปเล่นได้ครับเดินจากตรงนี้ไปสองนาทีนะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องลุ้นกันนะว่าตรง street art อ่ะเพราะว่ามันมันเป็นกำแพงสาธารณะใช่ปะกำแพงบ้านอ่ะเนาะแล้วรถอ่ะก็จะจอดกัน อันนี้ก็ต้องลุ้นกันว่าจะมีรถจอดบังไหมไปเดี๋ยวไปดูกัน จริงๆมันมีหลายจุดมากเลยนะที่เขาทำ street art อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปก่อนสองจุดนะครับมันอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งพักกันในคาเฟ่ต่อ อันนี้เป็นอันแรกเดี๋ยวเรากลับมาตรงนี้ครับ เซ้งร้านให้เช่า มีใครอยากมาไหมครับสนใจเบอร์ติดต่อนี้ได้เดี๋ยวดูซิ มีไหม มีมีอยู่หน่อยหนึ่ง แต่ตรงนี้ก็เหมือนเป็นบ้านคนอะไรด้วยนะ นี่ทุกคนก็มาถ่ายกันได้นะฮะมันที่ว่างๆอยู่อะเราก็มาถ่ายรูปเล่นได้เป็นเมืองชิคๆตรงนี้ก็คือไม่มีบ้านคนเลยนะครับแต่ว่ามันก็จะมีรถวิ่งเข้าออกนะไปเดี๋ยวเราไปตรงจุดข้างหน้ากันอีกหนึ่งจุดนะครับเป็นมุมถ่ายรูปเหมือนกัน ชื่อ street art อยู่ว่าชื่อผลงานว่าความสุขศิลปินก็คือคุณอนุชิตกลิ่นกุหลาบนะครับ ก็ขอบคุณคุณอนุชิตมากนะครับ ที่มี street art ปังๆ สวยๆ ให้เราได้ถ่ายรูปเล่น ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันต่อ ไปทุกคนเดี๋ยวเราพาไป street art อีกจุดหนึ่งนะครับ เอ๊ะเราเหมือนมาตรงเซ็งร้านอีกครับ อันนี้ถ้าเขาขายได้เขาต้องให้ค่าคอมเราแล้วนะ เอ้าแล้วเราไม่ดู map อ่ะ เรากลับมาตรงที่เดิมนะครับเพราะลุงเขาลืมถ่ายรูป อันนี้ของศิลปินชื่อสิทธิพลแต่งประกอบนะครับ ชื่อฮูปแต้มนะครับ
รูป
ฮูป
รูปก็น่าจะหมายถึงรูปปะ
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันเดา
อันนี้มันในนี่นี่ ช้างที่เราเจอที่ผาแต้มนี่ อันนี้มันจะเป็นทั้งกำแพงตึกเลยนะครับ ลานกว้างมาก แต่ว่ามันจะมีรถเข้าออกเรื่อยๆเลยต้องระวังนะ ถ้าจะมาถ่ายอ่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งคาเฟ่กันหลบร้อนชิวๆ แต่ก่อนอื่นเราต้องข้ามถนนกัน เอ้า เด็กถือของเร็วๆ โอ้ตรงนี้ก็มีอีกที่หนึ่ง ทุกคนเรา มาร้านกาแฟพอดีเดินตามหา street art ก็เจอร้านนี้นะครับ มาที่ร้านส่งสารนะครับ ส่งส่งสอโอส่งไม่เอกส่งเออ เดี๋ยวฟังไม่ชัดกลายเป็นส่งสารส่งสารนะฮะ ก็อยู่ติดกับ street art อีกอันหนึ่งครับ ชื่ออะไรนะ Tiger Face เดี๋ยวเราออกไปถ่ายรูปข้างนอกเล่นกัน แต่ว่าตอนนี้เรามานั่งกินกาแฟกัน
เพราะว่าเรา
ร้อน <laughs> อันนี้เป็นกาแฟ
คุมเลยคุม
เมื่อกี้เราสั่งนะครับเป็นกาแฟบ้านวัดจันทร์เหรอ
เออวัดจันทร์ไม่รู้อะ
เออร้อยสิบบาทนะครับ แต่กาแฟดีมากเลยอะอร่อยมาก เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปข้างนอกกันดีกว่า ข้างนอกมันอยู่ติดกับ street art เลยอะไป ก็ตรงนี้นะทุกคนก็ อยู่ติดกับร้านส่งสารตรงนั้นเลยนะครับ นี่เป็น street art ยาวๆเลยทั้งกำแพงเลย มาถ่ายรูปกันได้เดี๋ยวเราขึ้นรูปมาให้ดู แต่ว่าตรงร้านอ่ะก็ถ่ายรูปเท่นะ แล้วเขาก็วางเก้าอี้ไว้ให้เราด้วยนะ ไว้ถ่ายรูปกัน ซึ่งมันก็มีสองฝั่งนะ ฝั่งนี้ก็มีเก้าอี้วาง เดี๋ยวเราไป street art อีกที่หนึ่งนะครับ ที่แบบว่าใกล้ๆกัน จริงๆเหมือนมีทุกซอยเลยนะ ใช่ปะเหมือนมีทุกซอยเลยเนาะ
ใช่ใช่
พูดถึงย่านเมืองเก่านี่มันหลายแบบมากเลยนะบางทีมันก็มีร้านแบบมีสไตล์มีแบบเท่ๆฮะร้านแบบวัยรุ่นมาเปิดอะไรเงี้ยเออแนวคิดมันก็จะแบบสมัยใหม่นิดนึงไม่ใช่ซอยนี้อีกซอยหนึ่ง วันนี้กินกาแฟกันให้ฉ่ำเลย
เฮ้ยวันนี้เพิ่งกินนะ
ก็เหมือนวันนั้นที่เรากินอ่ะวันเดียวสามแก้วมื้อสั้น
สามแก้ว
นี่ทุกคนอันนี้ก็เป็น street art อีกหนึ่งจุดนะครับ อันนี้น่ารักเล็กๆนะมีความเป็นจีนๆแต่ว่าที่ผ่านมาก็เหมือนเป็นจีนหมดนะ อันนี้มันมีดีมันมีรถจอดอยู่อะเราก็เลยไปถ่ายลำบากนิดนึงอะมันต้องออกไปกลางถนน เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปเลยดีกว่า อีกอันหนึ่งเอาใจใส่ทาสแมวนะครับ แต่ที่นี่เหมือนแบบเขาปิดไปเยอะมากเลยอะ นี่มีมีให้เช่าอีกแล้วทุกคนใครอยากมาเช่า
สนใจไหม
สนใจมานะเอ้ยอันนี้ขายเช่า เดี๋ยวถ้าคนสนใจเราจะเปิดเบอร์ออก แต่ถ้าไม่สนใจเราจะเบอร์เบอร์ไว้นะครับ นี่ไงอันนี้แบบ street art เต็มเลยเอ้ยนี่ไงแมวส้มอันนั้นไงรถจอดเห็นปะตรงนี้มันเป็นที่จอดรถอะทุกคน แต่ว่ามาถ่ายได้เลย นี่มาแมวส้มที่เราตามหา เดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้กัน เพราะว่าตรงนี้แดดร่ม นี่ก็มีครับทุกคน อันนี้ก็เป็นลายต่างจากเมื่อกี้อะแต่ว่าก็เท่อยู่ นี่ทุกคน street art ที่เราพามาก็น่าจะครบแล้วนะ คิดว่านะ หรือว่ามีอีกนะ ถ้ามีอีกชาวอุบลบอกหน่อยนะว่ามาครบไหม แต่เราคิดว่าที่เราหาข้อมูลมาก็น่าจะประมาณนี้เนาะโอ้หรือมันมีอีกที่หนึ่งเบิกบานอันนี้เป็นดอกบัว
ตรงไหนอ่ะ
อันนี้เป็นดอกบัว แต่นะเราน่าจะไม่ไปหรอกเพราะว่าดอกบัวมันมันไม่เหมาะกับพวกเรา มันมันสดใสเกินไปไปไหนต่อดี ไปร้านคาเฟ่ที่เรา list ไว้ดีกว่า หลายร้านอยู่เลยที่เรา list ไว้ในเมืองเก่า เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปคาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่ที่มีความวังเวงอะเพราะว่ามันสงบ หยอก
ไม่แล้วเข้าไปอ่ะคนเต็มเลยนะ
เออ ไม่สมชื่อร้านเลยชื่อร้านว่าสงบ
แต่ว่าน่ารักนะร้านอะ
จริงๆพูดถึงเราจอดรถที่หนึ่งเราเราก็เดินเดินเล่นน่ะได้เยอะมากเลยนะ
อืม
มันมีทั้งของกินคาเฟ่ street art ร้านอาหารก็เยอะนะ เนี่ย อันเนี้ยเป็นบาร์ทุกคนเมืองเก่าบาร์แต่ว่าน่าจะเปิดเป็นคาเฟ่ปะแต่ว่าร้านที่เราจะไปก็คือนี่ร้านร้านสงบนะครับ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราข้ามต่อกันดีกว่า มุมนี้เขาจัดเป็นธีมคริสต์มาสเลยแต่กลับไปเราก็ต้องจัดเป็นคริสต์มาสของเรา มาแล้วครับ เครื่องดื่มเรา เราสั่งเป็นเฮเซลนัทลาเต้เย็นคั่วเข้มกับมัทฉะมะพร้าวความหวาน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราต้องคนก่อนดื่ม อันนี้ของลุงเขาครับ เป็นมัทฉะมะพร้าวนะ พอคนไปแล้ว อืม อร่อย ใช้ได้อยู่นะ ข้างล่างมันมีวุ้นเนี่ย ออกจากร้านสงบนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่อีกหนึ่งที่นะฮะ ซึ่งเราต้องเดินย้อนกลับไปตรงแมวส้มครับ เพราะว่าเราลืมดูแมป
แต่ว่าดีนะมันเดินแบบวิกเตอร์ถึงไงอะ
street art ใช่ใช่มันเดินใกล้ๆกันแบบเขาเรียกอะไรเดินเป็นบล็อกบล็อกอ่ะ
มันไม่ได้เดินไกล เป็นหมา
เป็นหมาใช่
ก็
บล็อก เอาทุกคนอันนี้เขามีหลายจังหวัดมากเลย มีเชียงใหม่ ราชบุรีอ๋อมีที่กรุงเทพด้วย แล้วก็มีที่อุบลนะครับ ร้านมีหลายโซนนะ อันนี้มองเห็นข้างนอกเป็น street art ตรงนี้น่ารักมาก ไอศครีมชะพูเมี่ยงคำ
อืม ก็เลยสั่งไง
อุ้ยแปลกอ่ะ
ก็เลย
เดี๋ยวลองชิมดู มันหอมดีอ่ะ ว่ามันเป็นน้ำเหนียวๆเลยอ่ะ
ไม่
กะละแม
อืมใช่เลยอ่ะ
ใช่เลยคือ
แม่งความ
เมี่ยงคำคือเมี่ยงคำที่เป็นก้อนๆเลยนะ อืม อืมมัน feel เมี่ยงคำจริงๆอ่ะเพราะมันหอมหวานมากเลยอืม
อร่อยว่ะ
เครียดว่ะ อ๋อตัวน้ำราดมันมีความเผ็ดๆเนี่ย
อืม
เผ็ดๆเค็มๆเปรี้ยวๆแบบน้ำน้ำราด
เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำเลยอะแต่อร่อย อืม อืม
ร้อนเหรอ
เขียวฟัน แต่สำหรับเราว้าวมากเลยนะเราไปแอบสั่งเคล็ดลับก็ดีไหม
ซื้อซื้อไม่ต้องถามไม่ต้องยุ่งวุ่นวายยาก เท่าไหร่ดีวะ แต่ได้เยอะด้วยอ่ะ
เท่าไหร่นะ
หกสิบ
หกสิบห้าบาททุกคน
ห้า ได้กินสองลูกใหญ่ๆอ่ะ
ได้ไอติมสองกระปุกอ่ะ เป็นไปได้เหรอวะ อันนี้เป็นกาแฟนะครับ Sparkling Orange Coffee นะ โอ้สดชื่นมาก แต่มากมากทุกคนอร่อย หัวซ่าสุดยอด
แต่นี่ยังไม่วางแก้วเลยนะใบชะพลูที่ให้มากินได้ไหม
ถามเขาเลย พี่คะใบชะพลูกินได้ไหมคะ พอดีหนูเป็นคน จะได้โผล่
ไม่ได้งกแต่อยากรู้ว่ามันกินด้วยกันแล้วมันได้ไหม
ข้าวฟ่างเปียกเป็นไง
ข้าวฟ่างน่าจะคล้ายๆกับ
คล้ายๆขัดสาคูป่ะ เนี่ย อืม
ข้าวอ่ะใช่ปะมันคือข้าว
เออมันเป็นข้าว
มันคือข้าวชนิดหนึ่งปะแต่ว่าเป็นข้าวฟ่างอืม
แต่อร่อยนะ
แต่มันดูหอม
ไม่หวานมาก
หอม ใบเตย นะข้าวฟ่างรสชาติเหมือนนั่นอะขนมที่ยายกินที่มันเป็นข้าวสีเขียวๆอ่ะ ที่กินกับกล้วย
ข้าวตอก
ไม่รู้เรียกอะไรที่กินกับกล้วยกล้วยไข่อะแต่ว่านึกออกไหม
นึกออกนึกออก อร่อยดีนะมันไม่หวานมากเท่าไหร่รสชาติกำลังดีนัว
เพราะมันเจ้มจนแบบ ข้าวฟ่างจัดเป็นพืชตระกูลหญ้าชนิดเดียวกับข้าวโพด
ตระกูลนะ
หญ้า <laughs> ชนิดเดียวกับข้าวโพด
ข้าวโพดเป็นตระกูลหญ้าเหรอ
หรือว่าเว็บนี้มันมั่ว
ที่เรากินข้าวโพดเราก็กินหญ้าอย่างเงี้ยหรอ
อ้าวใช่เรากินหญ้า
เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ทุกคน เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
อืม
มันเหมือนดอกหญ้ามากเลยแสดงว่ามันก็มีประโยชน์ปะหมวดธัญพืชอ่ะ
อืม
พูดถึงร้านนี้รสชาติดีทุกอย่างเลยนะ ร้านใหญ่ด้วยนะคนเยอะเรามาตอนเที่ยงก็คนเยอะคนเยอะวันนี้วันอาทิตย์ก็คนเยอะอยู่
เก็บมาแล้วจะเป็นแบบนี้ป่ะ
อ๋อ
feel แบบต้องเอามาสีป่ะ
อ๋อ feel แบบ ถั่วถั่วเหลืองซีกนะเนี่ย อ๋อเขาบอกนี่มีอะไรนะสารอาหารหลายชนิดมีแมกนีเซียมโพแทสเซียมสังกะสีเหล็กวิตามินบีและใยอาหารลดระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์รักษาโรคเบาหวาน
แต่ว่าที่กินเข้าไปเมื่อกี้กะทิ น้ำตาล <laughs> ลำไย
ข้าวฟ่างไม่เป็นเบาหวานที่เป็นก็คือกะทิ
ส่วนประกอบ
ทุกคนก็อันนั้นร้าน Normal บนเนี่ยตรงข้ามกันก็จะเป็น street art นี้ ทุกคนก็มาถ่ายรูปได้นะที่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  เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้เราจะไปกินอาหารกลางวันแล้ว นี่ก็มีนะ street art เต็มเลย อ๋อ เป็นที่จอดรถของร้าน normal นี่ไง ไปไหนต่อ ร้านจิมรีซีฟอ่ะถ้าพูดถึงอ่ะมันมันปิดเยอะเหมือนกันนะคนมันไม่ค่อยมีนะ
แต่เขาก็ดูส่งเสริมให้เที่ยวแบบเมืองเก่านะเพราะว่าตามร้านอะไรเงี้ยมันก็มีพวกแผนที่ที่แบบว่าร้านแนะนำเมืองเก่าอ่ะอย่างร้านตรงข้าม normal ที่เป็นร้านกาแฟโบราณอ่ะเขามีแผนที่แนะนำร้านเก่าของเมืองเก่าด้วยนะ
อืม อ๋อเหรอ
อืมหนูเห็นเขาแปะไว้อ่ะ
อันดับแรกเลยคือทางเท้าควรเป็นทางเท้าอ่ะ
อืมใช่ถ้าจะ
เพราะว่ามันจะได้สะดวกในการเดินอ่ะ
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่ในมุมของนักท่องเที่ยวที่อยากแนะนำ
ว่าไงแค่
ใช่ไหม
จิ้ม
ชิมรีซีฟ
อืม
มันเป็นร้านกาแฟด้วย
อ๋อ โอ้ยร้อน
เข้ามาไหม
ร้อน
ร้านอาหารอยู่ข้างบนบนร้านจิม ใช่เรามาอีกร้านหนึ่งครับเป็นร้านชื่อร้านจิมรีซีฟนะครับ ร้านอาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย เราก็แวะมากินข้าวกลางวันนะครับ บ่ายโมงสิบสามแล้ว หลังจากเราเดินตอแต๊ะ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 อยู่ในย่านเมืองเก่านะครับจริงๆย่านเมืองเก่ามันมีอีกหลายร้านให้เราได้แบบเข้าไปเลยนะ แต่ว่า ด้วยเวลาที่เหลือจำกัดของเราก็ ร้านนี้น่าจะเป็นร้านสุดท้าย
อืม
ร้านนี้มันจะอยู่ชั้นสองนะครับ ก็ชั้นหนึ่งมันจะเป็นร้านกาแฟคาเฟ่สไตล์แบบ retro dark dark หน่อย
ชื่อชื่อร้าน
ที่ร้านอะไร หนึ่งหนึ่งห้า Bake House Old Town and อ๋อ X กับจิมรีซีฟนะครับใครใส่คาเฟ่ก็ข้างล่างได้ครับมีมุมถ่ายรูปแบบเท่ๆเยอะเลย
อืมขนมน่ากินมากอะ
ขนมก็น่ากิน
ขนมเยอะมาก
ใช่
แต่ว่าไม่ไหวละ
ไม่ไหวแล้วเหมือนกันใครไหวไปก่อนเลย แต่จริงๆย่านเมืองเก่ามันก็ดูน่าเที่ยวเยอะนะแบบมันเป็นย่านที่คนเดินอะไรนะร้านค้าร้านอาหารแบบเยอะมากนะคาเฟ่น่ารัก แบบชิคๆเยอะมากถ้าใครมาก็วางแผนไว้วันนึงเลยมาเดินย่านเมืองเก่ารับรองเดินไม่ครบแล้วก็มีร้านขายยาด้วยทุกคนถ้ากินเยอะๆก็สามารถไปซื้อยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้
อย่าช่วยย่อยอย่าช่วยย่อย
ยาช่วยย่อยได้
แต่ถ้าเราเดินแล้วปวดขาเดี๋ยวก็ยังซื้อแผ่นแปะแก้ปวดได้อีก
ใช่
อันนี้ได้เลยไหมเนี่ย
ไม่ได้
คนดูก็ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกัน โอเคทุกคนราเมนเรามาแล้วนะครับของเราเป็นทงคัตสึราเมนนะครับของลุงก็เป็นหมูทอดทงคัตสึราเมนนะครับ ก็คือน้ำเดียวกันแหละแค่ว่าใส่หมูก็ไม่ใส่หมูนะ
ไม่ใช่ ต่างกันตรงหมูทอดกับเป็น feel หมูชาชูปะ
เออของเราเป็นหมูชาชูของลุงก็เป็นหมูทอดเดี๋ยวลองชิมกัน ทุกคนเส้นมันเป็นเส้นดำด้วยอ่ะ นี่ทุกคน มันร้อนอะไม่กล้าเอาเข้าปากเลย อร่อยอ่ะ อืม
ที่หมูทอด กินแบบ safe safe แต่ควันมันฉุยเลยนะ
ไม่ร้อนเท่าไหร่อ่ะ ตอนแรกมันเหมือนมันร้อนมากใช่ปะควันมันเยอะ
อืม อืม หมูทอดกรอบมากเลยอะ
เป็นไง เส้นอร่อยดีเนาะ
อืม มันคือเส้นอะไรอ่ะชาโคเหรอ น้ำซุปแบบไม่ได้เค็มด้วยเนาะ
ฟันไม่ดำใช่ปะ
<laughs>
ใครมาอุบลแล้วนึกถึงอาหารญี่ปุ่นก็มาร้านนี้เลยทุกคน จริงๆมันมีอีกหลายเมนูนะแต่ทีนี้เราอิ่มมากเลยอยากกินทุกอย่างเลยมีแกงกะหรี่มีข้าวหน้าต่างๆข้าวหน้าเนื้อน่ากินมาก
ข้าวหน้าเนื้อ
แต่เราแบบพอมันอิ่มมากๆเราก็เลยต้องหา
มีสปาเกตตี้ด้วย
หาอะไรร้อนๆใช่ป่ะมันจะได้แบบกระตุ้นความอยากกินเข้าไปแต่อร่อยอร่อยถึงอิ่มแล้วเราก็อร่อยอยู่นะ แต่อาหารญี่ปุ่นที่ทำในไทยอ่ะ
อืม
มันดีอยู่อย่างนึงคือมันทำใช่ป่ะรสชาติมันก็จะคนไทยกินอะไรเงี้ยรสชาติมันก็จะจัดจ้านหน่อย โอเคทุกคน
ไม่โอเคทุกคน
ไม่โอเคแล้วทุกคนร้อน
แดดร้อน
แบบถ้าใครมาเที่ยวอุบลนะครับก็ลองมาเที่ยวแบบย่านเมืองเก่าดูนะมันมีที่แบบให้เราแบบถ่ายรูปเดินเล่นคาเฟ่
ใช่ เดินเล่น
ร้านอาหารอะไรเงี้ยแบบเยอะแยะไปหมดเลยจริงๆอ่ะเราเห็นหลายๆร้านมันจะมีแผนที่เมืองเก่าอุบลเนาะแบบเราสามารถมาตามแมปของเขาได้เลยเพราะว่าเขาจะรวบรวมไว้ประมาณแบบยี่สิบสามสิบที่เนาะ
<laughs> เราก็ไม่ต้องไปครบไปเนาะ
ใช่แต่ว่าพูดถึงว่าแบบเราก็ list ๆเอาอันที่เราอยากไปอะไรเงี้ย
อืม
ก็คลิปนี้เราก็ลาทุกคนไปเท่านี้นะครับสำหรับครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปไหนอีกก็ฝากติดตามด้วยครับครั้งนี้เราไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย